อ้าว พี่โทษนะครับรบกวนเก็บสายเลยพี่เดี๋ยวพัน ปลาขวานะครับโทษนะครับปลาขวานะครับ โทษนะครับปลาขวานะ พี่ พี่พี่มันมันไปซ้ายแล้วมันมันมันไปหาสายพี่แล้วพี่
รอดรอดรอด
แล้วจะเอาขึ้นยังไงนี่คือประเด็นสวิงอยู่ข้างหลังพี่รบกวนหน่อยพี่มันไกล รบกวนหน่อยพี่มัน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  โอเคครับขอบคุณครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย gripper ใช่ไหมพี่ gripper gripper ผมนี่ วุ่นวายกันเลยว่าโทษนะครับ ถึงไหมถึงไหม โอ้ยพี่โทษ อ่ะโอเค โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ